สวัสดีค่ะ พบกับ Where to Go อุ้ยพาไปอีกแล้วนะคะ วันนี้อุ้ยจะมาตอบคำถามน้องๆว่าสอบนายสิบใช้วุฒิอะไรสอบนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อุ้ยก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรามาดูกันเลยนะคะว่าถ้าเราจะสอบนายสิบทหารเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายเราจะใช้วุฒิอะไรสอบนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ระเบียบการบอกว่าสำหรับนายทหารประทวนหรือว่านายสิบอะค่ะวุฒิที่ใช้สอบก็คือม.3 ม.6 ปวช ปวส สามารถสอบได้นะคะ แล้วถ้าเรามีวุฒิป.ตรีเราจะมาสอบนายสิบได้ไหม ได้นะคะ ถ้ามีป.ตรีเราก็สามารถมาสอบได้ แต่ว่าเราจะต้องใช้วุฒิม.6 หรือว่าปวช ปวส มาสอบนะทุกคน ถึงเราจะใช้วุฒิป.ตรีมาสอบนายสิบอะ คือ สอบได้ก็จริง แต่มันไม่เป็นไปตามเกณฑ์ไง คือวุฒิป.ตรีเราก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็มาใช้วุฒิม.6 หรือว่าปวช ปวส ที่เรามีมาสอบนะคะ ถึงจะได้ แต่ว่าพอเราสอบติดเข้าไปอะแล้ววุฒิป.ตรีเราจะเสียเปล่าไหม ไม่เสียเปล่านะคะทุกคน เราสามารถเอาวุฒิป.ตรีอะไปบรรจุในสมุดประวัติ เพื่อรอสอบปรับคุณวุฒิภายในเป็นการสอบในร้อยภายในอะค่ะ ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาหน่อยเนาะ สรุปก็คือถ้าเราจะสอบนายทหารประทวนหรือว่านายสิบนะคะ สามารถใช้วุฒิม.3 ม.6 ปวช ปวส ป.ตรี ป.โท ป.เอก ถ้าเรามีก็ได้ แต่ว่า ตอนสมัครอะต้องใช้วุฒิม.6 หรือว่าปวช ปวส เท่านั้นนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้ยด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามีคำถามหรือว่าอยากให้พี่อุ้ยตอบคำถามหรือว่าหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องการสอบเรื่องอะไรคำถามอะไรก็อย่าลืมเม้นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ พี่อุ้ยจะรีบไปหาคำตอบมาให้ทุกคนเลยนะ วันนี้พี่อุ้ยขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย